ครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับการผึ้งการการหา อะไรไข่ของนางพญาผึ้งครับมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะว่าไม่ว่าจะเป็นผึ้งหลวงผึ้งมิ้มผึ้งโพรงครับมันจะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันฉะนั้นเวลาเราเห็นรังแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผึ้งโพรงอันนี้เป็นผึ้งมิ้มนะครับอันนี้เป็นผึ้งมิ้มแต่การหาไข่นางพญาลักษณะใกล้เคียงกันครับก็คือ ถ้าเราเลี้ยงในกล่องในรังเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีการจัดระเบียบมากมายนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะสร้างขึ้นมาก็คือตัวนางพญาครับเป็นไข่นางพญาซึ่งเขาจะสร้างเอาไว้แบบนี้ครับผม สังเกตเพราะฉะนั้นเวลาคุณจะหานางพญาของผึ้งให้คุณหาไอ้ตุ่มที่มันงอกงอกงอกออกมาแบบเนี้ยเดี๋ยวนะเห็นไหมเนี่ยอึ๊บเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> กำลังแพ็คของอยู่ คล้ายๆคุณหาไอ้ตุ่มที่มันงอกงอกออกมาแบบเนี้ยครับเนี่ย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 อันนี้แหละครับก็คือตัวอ่อนของนางพญา เดี๋ยวแมวแมวจะกินรังปึ๊บออกไปก่อน เพราะฉะนั้นคุณถ้า ถ้า คุณต้องการหรืออะไรก็แยกรัง หรือทำอะไรก็ได้ครับคุณสามารถตัดตัดตัดไอ้ไข่พวกนี้ที่มันนั่นนะฮะเราดูว่าเอาไปใส่หลอดเอาไปใส่นั่นสักสามสี่วันเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นตัวครับแล้วก็ผึ้งผึ้งก็จะช่วยกันเลี้ยงเองครับแต่ถ้าปล่อยอย่างเงี้ยสมมติว่าอยู่ในรังนะสมมุติว่าอยู่ในรังครับมันจะกัดตัวไอ้ที่อ่อนแอหรือฆ่าไอ้ตัวที่อ่อนแอตายหมดจะเหลือนางพญาที่แข็งแรงเพียงตัวเดียวนะครับอันนี้เป็นลักษณะนี้เพราะฉะนั้นเวลาหาไข่นางพญาก็ให้ดูตามที่มันงอกออกมาแถวๆนี้ครับมันจะเป็นไข่ของนางพญามันจะโตขึ้นเป็นตัวนางพญาผึ้งครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้เป็นไม่ว่าจะเป็นผึ้งมิ้มผึ้งโพรงหรือผึ้งหลวงอะไรก็ช่างครับมันจะดูลักษณะแบบนี้เอง นี่คือมาจากธรรมชาตินะครับพอดีเมื่อวานผมปล่อยให้มันเองฮะผมปล่อยให้มันกินน้ำหวานไปจนย้ายไปจนหมดแหละเพราะว่าสวนผมเนี่ยมันมีกล้วยก็เลยไม่ได้ตีผึ้งไม่ได้ทำอะไร เขาอยู่กันไป กินหมดเราก็เอาลังมาเมื่อวานไปเจอเห็นเขาย้ายไปแล้วก็เลยเก็บมา ครับเพราะฉะนั้นไอ้อย่างเนี้ยคุณเอามาตัดใส่หลอดเลี้ยงนางพญาได้นะครับผม มันก็จะให้กำเนิดนางพญาแล้วก็หรือว่าตัดแล้วเนี่ยเอาไปใส่ในรังที่ไม่มีนางพญา ครับมันก็ได้เหมือนกันครับผมเอาไปแขวนไว้มันจะมีหลอดสำหรับเลี้ยงนางพญาอยู่นะครับ พอเขาออกมาเป็นตัวแล้วเราก็ปล่อยเขาออกมาได้ประมาณนี้ครับก็ลองดูนะครับผมให้ข้อมูลคร่าวๆนะส่วนเรื่องการเลี้ยงนางพญาอะไรต่ออะไรไปศึกษาเองครับใน YouTube มีเยอะแยะครับเลยว่าวันตัดรังมาได้เห็นว่ามันมีตุ่มๆก็เลยเอามาแนะนำกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ อ้าวปิดไม่ได้